ช่วงสโมแชร์กึ๋น ช่วงที่แล้วพี่มิสไซหัวหน้าสโมสร ชวนน้องๆเล่นเกมกันอย่างสนุกสนาน มาถึงช่วงนี้ไปดูกันว่าพี่มิสไซจะให้น้องๆในสโมสรทำอะไรกันต่อนะ
กลับเข้าสู่รายการ YorYing สโมสรค่ะสโมสรนอกห้องเรียนของเราวัยรุ่น ที่จะมาคิด SHARE SHOW เพื่อสร้างแรงบันดาลใจใหม่ให้กับคุณ วันนี้นะคะ ช่วงสโมแชร์กึ๋นของเราก็จะให้น้องๆเนี่ยมาแชร์ความคิดเห็นกันเหมือนเดิม กติกาเป็นยังไงก็เป็นเหมือนเดิม ถ้าใครยังไม่รู้เราไปฟังกันก่อนค่ะ
กติกาช่วงสโมแชร์กึ๋นหัวหน้าห้องจะเป็นคนจับฉลากชื่อน้องๆในสโมสร จับได้ชื่อใคร คนนั้นต้องแชร์เรื่องที่อยากจะแชร์ทันที
น้อง การจะแชร์เรื่องอะไรคะวันนี้
item ของวัยรุ่น item ของวัยรุ่นก็คือของเล่นที่เราเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆ อย่างแรกที่เห็นที่สำรวจมาปุ๊บเจออย่างแรกคืออย่างที่บอกไปเมล็ดต้อยติ่ง
ใส่ในปากอะแต่ในปากไป
เออใช่ ใช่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 มีคนเคยบอก
ไม่แตกเหรอ มันกิน
ไม่แตก
ไม่ได้
มันแตกเสร็จแล้วก็คายออกมาใช่คือมันจะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นเม็ดเรียวๆใช่ป่ะบางๆเลย
แต่บ้านพี่เรียกว่าเมล็ดขี้หมา
ต่อไปอย่างที่สองอันนี้ต้องเคยเล่นทุกคนแน่ๆตุ๊กตากระดาษ
แต่งตัวตุ๊กตา
ใช่
ตุ๊กตา
ขายแผ่นละ50มี12แผ่นเลย
นี่รู้ลึกมาก
รู้
ทำเป็นแบบอาณาจักรอะ
ไอ
อาณาจักร
ถามว่าเล่นไหมไม่เล่นขายอย่างเดียว
ต่อไป
อะไรอีก
อีกอย่างหนึ่งเด็กผู้หญิงทุกคนต้องเล่น โดดยาง
เอ้ยใช่ใช่เราแบบว่าเหนือหัวเราโดดผิวเลย
ไม่
อ่ะต่อไป
เกมกดนึกภาพออกปะ
เอาไหน
เกมกดเกมบอย เกมบอยที่
เกมบอยคัลเลอร์เกมบอยคัลเลอร์
ปิดตัวเราตีแบบว่าที่ใส่แผ่นนี้
บึบลงไปฮะเอาเก่ากว่านั้นเก่ากว่านั้นยังใส่แผ่นไม่ได้
เฮ้ยเก่ากว่านั้นที่เคยมีป่ะที่มันเหมือนตลับเทปแล้วจิ้มเข้าไปตรงเนี้ยแล้วก็ต่อ
เฮ้ยอย่างนั้นเรียกว่าเกมแฟมิลี่
อ๋อเหรอ
FR 102เป็นวิดีโอเกม
รุ่นด้วย
เจริงมันจะมีมาริโอ มีคอนท่า
แล้วก่อนเล่นต้องเป่าด้วยนะ
เราไม่ติดใช่ไหม บางอันเอาน้ำลายเยียเลยเนี่ย
ต่อไป อันนี้ต้องเคยเล่นเหมือนกันทามากอจิ
อันนี้ไม่เล่น
ที่เวอร์ใหม่แล้วไงที่แบบว่ามาแป๊บหนึ่งไงเห็นไหม
2,000 อ่ะ2,000
แพงๆไม่มันเท่าอัน
อันนั้นไม่เล่นเล่น12 อัน50 บาทแพงนึงอะ
ต่อไปโยโย่
โอ้ยฟรี
ดูหมาไปเลย
เคยแบบเล่นกระแทกหน้าตัวเอง
อันนี้
อันนี้โง่
เล่นทามากอตไปอันละ12 บาทเลยนะ
ไปอมใต้ติ่งปะ
ต่อไป ไปแผ่นโปเกมอนดิจิมอน
กลมๆที่แถมกับขนม
ขนม
ชีโต้ชีโต้ดีกันมากดี
เฮ้ยนี่ไม่ได้ tie-in นะชีโต๊ะอะไรเนี่ย ใช่
มีเป็นตั้งเลยแหมแล้วสร้างตึกประโยคได้อยู่แล้ว
ต้องมาวางทับกัน
ใช่ปะสาวหวานแน่เลยฝั่งเนี้ย
ไม่รู้ว่ารู้จักแต่ไอ้เนี่ยที่มันแบบรูดอย่างเงี้ยมันวิ่ง
อันนั้นเบ
เบ
แมว
เบเบคืออันต่อไปที่เรากำลังจะพูดถึงเบเบ
มีรางด้วยเนี่ย
ไม่วิ่งเร็วมากโอ้โห รูดยาวๆนี่เกี่ยวหน้าตัวเองเป็นรางเลย
อันแรกยังไม่มีงบจะเป็นพลาสติกพอมีงบหน่อยเริ่มเป็นเหล็กเป็นเหล็กใหญ่
ไฟ ต้องมีไฟในการ์ตูนจะแบบเลดี้
โกชู อันนี้เป็นข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่งช่วงเราอยู่ประถม เด็กทุกคนจะต้องร้องขอให้พ่อกับแม่ซื้อให้
อะไร
รองเท้าสเก็ต
ที่มันสามารถเก็บได้
เก็บล้อเก็บล้อ
ที่ว่า
ต่อไปอันนี้ เด็กผู้หญิงสามารถเป็นเด็กผู้หญิงเล่นตัวดูดน้ำกับต้นคริสต์มาส
เฮ้ยเคยเล่นที่โรงเรียนพวกเราเรียน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
อธิบายให้ฟังชัดๆก็คือว่ามันจะเป็นกระดาษที่เป็นรูปต้นคริสต์มาส
ใช่
สุดยอดเลยนะเว้ย
มันจะมีฐานแล้วก็เอากระดาษมาปักปุ๊บสักพักหนึ่งมันก็ค่อยดอกขึ้นดอกขึ้น
ใช่แล้วมันอยู่ได้หลายวันเอาไว้ตั้งไว้ที่โต๊ะที่โรงเรียน
เพื่อนมาขยับหน่อยอย่ายันโค
เฮ้ยแล้วมันมีชีวิตป่ะ
มัน
ไม่มีแต่พอน้ำหมดมันก็จะเหลืองๆมันก็หายเอง
มันเหมือนเป็นแบบวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวดูดที่มันอยู่ในไอ้กลมๆเหมือนไข่อ่ะแล้วก็เอาใส่น้ำลงไปเหมือนเราเลี้ยงมันอ่ะ
อ๋อแล้วมันจะแถมไอติม
ค่อยๆตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่
เคยก่อนเล่นมากเลยนะตอนอยู่ป .4
ไอ้เนี่ยไอ้นี่ก็เคย
เป็นแผง
เคยเล่นว่าที่เป็นหมึกอะแล้วไม่หยดใส่เสื้อ
น้องเหมือนเล่น
ได้แล้วเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
ดีใจด้วย
หลังจากเยี่ยมมา28ได้
ทีนี้ขยับขึ้นมาหน่อยมาจนถึงปัจจุบัน
อะไรเนี่ย
น้องบลาย
ไม่เล่นไม่เล่น
เราไม่มี
กลัว น่ากลัวมันกระพริบตาได้ใช่ป่ะ
มันแบบว่ามัน
ได้
เฮ้ยต่อไปอันนี้ทุกคนรู้จักแน่เฟอร์บี้
แต่
ไปไหน
อย่างเงี้ยเออแหละเฟอร์บี้แพงแล้วก็มาเร็วไปเร็ว
ตายเร็วจ้า
ไปเร็วเมื่อกี้มันเห็นเฟอร์บี้อยู่แถวนี้ด้วยไปไหนแล้วอะ
ไปแล้วไปไหนไม่รู้อ่ะ
นี่ปะ
นู่น
นู่นเฟอร์บี้
ไหน
อ๋อ ต่อไปอันนี้เพิ่งมาใหม่ขนมญี่ปุ่น
กินได้
อันเล็กๆ
อะไร
น่ารัก
มันกินได้จริงเหรอ
กินได้
บางอันบางรุ่นกินได้บางรุ่นกินไม่ได้
ไอ้ที่ทำเป็นแบบซูชิ
ใช่
จริงเหรอ
ขนมครกหรือเปล่า
เคยทำ
กินได้
อร่อยขอพูดบ้างขอพูดบ้าง คือมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นผงเยลลี่แล้ว
ยัง
แล้วมันจะให้แบบผสมน้ำเว้ยแล้วคือแบบว่ามันเหมือนของจริงมากแบบซองนึงอะมันมีให้สีหน้าแล้วเป็นซูชิมีแบบไข่กุ้งแล้วคือไข่กุ้งเหมือนมากแล้วไข่กุ้งมันจะมีแบบให้ที่เป็นน้ำ
ลอย
แล้วไม่เป็นสารเคมีไม่ได้เป็นสารเคมีคือเป็นแบบ
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์
ใช่แล้วมันก็แบบให้หยดเป็นไข่แบบหยดลงไปแล้วมันก็จะแบบกลมในน้ำ
แล้วมันกินได้จริง
กินได้แต่
ไม่ได้
กินได้แต่ตายหรือเปล่าอีกเรื่อง
ไม่ตายยังอยู่ถึงทุกวันนี้
แต่แค่
รสชาติเป็นไงอ่ะ
แต่แค่แบบเป็นอย่างนี้
After Effects นั่นเอง
รสชาติมันจะแบบหวานแปลกหวานเค็มๆเพราะมือด้วยแหละ
ถึงว่าสั่งในเน็ตสั่งในเน็ตหมดหรือยังคะ
หมดแล้วที่
เล่น
แบบเป็น เขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักกันก็มีประมาณนี้
อย่างนี้เป็นเรื่องของน้องการที่เอาเรื่องของแบบว่าวัยของเล่นสำหรับเด็กๆมันก็ทำให้พอมาได้คุยกันอ่ะมันก็ให้ SHARE ถึงประสบการณ์แล้วก็มีความสุขไปอีกแบบเนอะถูกป่ะได้นึกดูว่าวิวัฒนาการของสมัยก่อนถึงสมัยเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างและอะไรคือสิ่งที่ดีคือบางอย่างเนี่ยเราก็มาต่อยอดได้ไงใช่บางอย่างเราก็ไม่ได้ก็ไม่ดีอ่ะก็มีวิวัฒนาการใหม่ๆเข้ามาอันนี้ก็เก๋ๆเหมือนกันทำให้เราได้มีความสุขไปอีกแบบนึง
ใช่
ไม่ใช่คนแก่นะเชื่อได้เลยว่าทุกคนก็ต้องนึกอยู่ในใจว่าเอ้ยมีอะไรบ้างโอเคเรามาดูคนต่อไปกันดีกว่าค่ะ ต้อมค่ะ แนนนี่
ใช่เป็นแบบอาชีพหนึ่ง
พี่เลี้ยงเด็กและนี่ภาษาอังกฤษ
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการจะเป็นแนนนี่ได้นั้นไม่ใช่เรื่องแบบง่ายแล้วสำหรับเมืองนอกตอนนี้มีข่าวมาอัปเดตคือเรื่องมันเกิดว่ารู้จักป้าวิกตอเรียเบคแฮมอ่ะญาติผู้พี่ฝ่ายเราเองอ่ะ
เปลี่ยนเรื่อง
นี่ก็เรียกปากหามยากนะ
พูดต่อพูดต่อพูดต่อ
เริ่มเกิดจากว่าวิกตอเรียเบคแฮมอ่ะเนื่องจากเขามีลูกเยอะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ประกาศหาแบบว่าพี่เลี้ยงเด็กมาแบบมาดูแลลูกเขาโดย
เป็นลูกเขาแท้ๆทุกคนเลยปะ
แท้ๆ3-4-5 คนทำเองหมดเลย
โอ้โหเลิกตรงนี้
เขาทำยังไงทำ
ลืม
แล้วทีนี้ก็คือคุณสมบัติที่เขาประกาศอ่ะมันแบบอลังการมากหายากมากอา เช่นแบบหนึ่งขออ่านก่อน คือมันมีหลายอย่างมาก นอกจากจะต้องเป็นคนที่สวย
เออใช่เอ้ยเราได้
เฮ้ยเราได้ เราได้
เราได้เราก็เป็นได้
ได้
ได้
เรื่องนี้เรื่องนี้มิวจะไปยุ่งค่ะ
ได้
นอกจากเป็นคนที่สวยแล้วต้องมีบุคลิกภาพที่ดี
โอ้ยได้อีกแล้ว
ข้อแล้วเนี่ย
แล้วก็ต้องจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ในอนาคตในอนาคตได้แน่ๆ
อนาคต
ต้องพูดได้อย่างน้อย3ภาษา
ไม่สิทธิ์เลย
โอ้จริง
อ่ะภาษาลพบุรี
เอ้าเอาสารบุรีพูดยังไงล่ะ
และก็ภาษาหนึ่งในนั้นเนี่ยจะต้องเป็นภาษาสเปนด้วย
เออทำไมอ่ะเขาบอกเลยปะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ ภาษาสเปนใช่ไหมเพราะว่า เขามีความคิดว่าคนที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่กับลูกเขาได้มากที่สุดอ่ะคือนอกจากเขาเป็นเซเลบไม่ค่อยมีเวลาใช่ป่ะพ่อก็ไปเตะบอลแม่ก็แบบทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่า ไม่มีเวลาออก
เพราะฉะนั้นคนที่แบบต้องอยู่ใกล้ชิดลูกที่สุดอ่ะก็ต้องคือพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
อ่า
เด็กจะโตมายังไงก็ต้องแบบ
ให้การศึกษาได้ด้วยถูกไหมเออ่
ใช แต่ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยนี้ไม่ได้ชื่อแนนนี่หรอกคือแนนนี่เป็นอาชีพแต่
เออเลิศนะ
อืม
ทีเนี้ยมันมีเขาถามว่าอะไรคือวิทยาลัยแนนนี่เขาบอกว่าพอมีไฮโซแบบว่าเรียกร้องที่จะแบบขอแบบพี่เลี้ยงมาดูแลลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็มีการจัดตั้งแบบมหาวิทยาลัยขึ้นมาชื่อว่า Norland College
อืม
อีกรอบจ้ะ
Norland College
ยอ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 
อันนี้ ฝึกพูดประโยคนี้มาอาทิตย์หนึ่ง
คือเป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตพี่เลี้ยงเป็นแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวของโลกคืออยู่ที่ประเทศอังกฤษ
อ่า
ใช่แล้วก็เป้าหมายของนักศึกษาที่เนี่ยคือนอกจากก็คือการจบเขาเรียกว่าอะไรพอจบจากที่เนี่ยก็คือพอจบออกไปแล้วใช่ป่ะเป็นแนนนี่
ก็ มีงานรองรับ
ใช่คือ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นแบบแนนนี่ให้กับทายาทเศรษฐีไฮโซหรือว่าแบบพวกนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อื ม น่าสนเนาะ
ใช่
เออน่าไปทำ
แล้วก็ทางวิทยาลัยเนี่ยก็มีรับประกันด้วยว่าคนที่จบออกไปอ่ะจะมีงานทำ 100% หลักสูตรของ Norland College เนี่ย
เอ้ย
แบ่งเป็น3 เทอม
เกลียดสำเนียง
3เทอมแต่ละเทอมนักศึกษาจะต้องหาเงินมาลงทะเบียนประมาณ 3,500 ถึง 4,000 ปอนด์ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็คือ 219,000 ถึง
โอ้โห
โอ้โห
250,000 บาท
อยากให้กล้องซูมขนลุก
กี่เทอมมีกี่เทอม
3เทอมอ่ะ 3เทอมตีไปเทอม
ขนลุกสู้เลย
200,000 อ่ะ
ละ 250,000เราว่ายังไม่รวมค่าจิปาถะก็แบบ 300,000 อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่หรอกแต่ว่าค่าเงินเขามันสูงอยู่แล้วไงแต่ว่าเทียบกับเงินไทยมันก็สูงเป็นปกติอยู่
อ๋อแต่ก็ใช่
ไม่เขาบอกว่าค่าตอบแทนสูงเลยค่าเลยเก็บค่าเรียนแพงว่าตอนเรียนก็ยังไม่ได้ไปทำปะวะ
ไม่ก็จบเขาก็รับรองไง
คือต้องมีตังค์ก่อน
แต่คือเขารับรองอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายอมเสียเงินสำหรับ
อืมถูกไหมล่ะ
300,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ว่าพอจบไปแล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอกาสการก้าวหน้าแล้วก็เงินเดือนอะไรเงี้ยมันก็น่าจะคุ้มกันกับการที่แบบจ่ายค่าเทอมไปอะไรเงี้ยพอถึงเวลาจริงๆแล้วอ่ะลูกศิษย์ของ
อืมอืมคุ้ม
Norland College เนี่ยเป็นอะไรได้มากกว่าพี่เลี้ยง
ย้อยลิงกระโดดไปถึงคอหอยแล้วจ้า
คือมันเป็นอะไรได้มากกว่าพี่เลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะถูกดึงตัวไปทำงานต่างที่อย่างเช่นทำงานด้านกฎหมายเยาวชน หรือว่าบางทีก็เป็นแบบหัวหน้าโครงการฝึกทักษะให้กับพนักงานในบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าจะเป็นแบบบางคนเก๋จัดได้ไปเป็นครูใหญ่โรงเรียนอนุบาลก็มี
มันต่อยอดได้เยอะ
คล้ายๆเรียนครูประมาณนั้นอะเนาะเรียนเป็นครูเด็ก
หลักสูตรที่เนี่ยเปิดเป็นเวลา 2 ปี ภายในประมาณแบบ 730 วันอะนักเรียนก็จะถูกอบรมเรื่องจิตวิทยาของแบบของเด็กชั้นสูง
ชั้นสูง
วิธีเลี้ยง
นะ
แล้วก็มีพวกแบบ
ชั้นสองชั้นสาม
ไม่ชั้นสูงแล้วก็จะมีพวกแบบ
ขยี้ทำไม
วิธีเลี้ยงเด็กวัยต่างๆ วิธีสอนหนังสือเด็กต้องหัดทำกับข้าวให้เด็กกิน เช็คอาหารเวลาเป็นไข้ฝึกปฐมพยาบาลเจ้าตัวเล็ก หัดเล่นหุ่นกระบอกเล่านิทาน แล้วก็เรียนรู้เกมต่างๆเออใช่
มันเป็นพับเพจมากกว่าเปล่าเออ
แล้วก็ส่วนเรื่องมารยาทเนี่ยจำเป็นมากเพราะจะต้องไป show off กับพ่อแม่เด็กๆเวลาที่แบบเขามาแบบ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ใช่
สวัสดีค่ะคุณแม่ น้องน่ารักมากเลยค่ะตัดภาพกลับไปแบบ อะไรอะไม่รู้เรื่องพูดเล่าทำไม
อ๋อแล้วก็จะมีแบบว่าฝึกเกี่ยวกับมารยาทการเดินการนั่งการไหว้จะต้องแบบดูสง่าพูดจากับไฮโซ
อื ม
จะต้องแบบเอารู้จักวิธีการเอาใจเขาอะไรอย่างนี้ก็คือจะต้องทำตัวให้สดชื่นแจ่มใสยิ้มได้ตลอด24
โอ้แม่เจ้าพี่เลี้ยงเด็ก
ชั่วโมงแต่จะบอกว่าหลังจากที่เปิดมหาวิทยาลัยนะให้ทายว่ามีนักเรียนที่เรียนจบแบบหลักสูตรที่ได้รับปริญญาบัตรอะกี่คน
20
15
20
สอง
ถูกต้อง
นาน
เท่าไหร่
ขนลุกอีกแล้วอยากให้กล้องซูมอีกแล้ว
สองคนแล้วสองคนเนี่ยเป็นผู้ชายนะจะบอกให้
โอ้อ๋อเหรอ
หน้าตาต้องดีเฮ้ยไม่คุณสมบัติบอกว่าต้องสวย
เป็นตุ๊ดแน่เลยอ่ะ
ไม่คือมันแบบบุคลิกภาพดูดีมันไม่จำเป็นจะต้องมีแบบ
สวยหล่อสวยหล่ออะไรอย่างงี้เออ
ตกใจ
ผู้หญิงอย่างเดียวอะไรอย่างนี้
เป็นตุ๊ดแล้วเขาจบไปแล้วเขาทำอะไรสองคนนี้
เป็นพี่เลี้ยง
เขาไม่ได้บอกว่าสองคนนี้ทำอะไรแต่ว่าอันแบบหน้าที่แบบจบไปมันมีหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยรายได้มาดูรายได้หลังจากที่แบบเรียนจบแล้วทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม นี่ดูรายได้
รายได้ของแนนนี่ที่จบจากวิทยาลัยเนี้ยเขาบอกว่ากรุณาเตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำลาย เริ่มจากช่วงทดลองงาน1ปีแรกค่าจ้างจะอยู่ที่ประมาณปีละ 12,000 ปอนด์หรือว่า
โอ้
753,600 บาท
อ๋อนี่ปีนี่ปีนี่ปีนะต่อปีใช่ไหม
อันนี้ภาพแบบ
หรือ6บาทหรือ 60,000 บาทต่อเดือน แต่ว่าหลังจากนั้นค่าแรงก็จะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณปีละ 2,512,000 บาท นี่แบบยังไม่รวมของกระจุกกระจิกที่ได้จากเจ้านายอย่างเช่นพวกแบบโทรศัพท์หรือห้องหรือแบบทิปอะไรอย่างงี้อีกนะ
เออ แล้วบ้านก็ต้องไปนอนบ้านเขาอยู่แล้วอะ
ใช่คือเหมือนแบบ
เสียเลย
สบายมาก
แต่เงินที่จะไปเรียนเนี่ยสิคะเออ อ่ะสรุปก็คือเรื่องเนี้ยจริงๆอ่ะอย่างที่บอกคือเนี่ยที่มันทำรายได้เพราะว่าเขาอบรมเยอะแต่ถ้าพูดถึงอย่างเมื่อกี้พูดถึงเรื่องมารยาทใช่ไหมในเรื่องเนี้ยมีการอบรมมารยาทเยอะมากเพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับการอดทนด้วย
ใช่
แต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปคิดดูถ้าคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยตอนเนี้ยสังคมเริ่มก้าวแต่มารยาทดันสวนทางกันแต่ถ้าเราเป็นคนที่เหมือนเดิมปกติแล้วก็นำมารยาทของเราติดตัวไปด้วยเราไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาเรียนแบบนี้เลยถูกไหมแต่เนี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้ค่าเงินหรือค่าอะไรเงี้ยยิ่งสูงขึ้นไปอีกถ้าทุกคนมีมารยาทแล้วก็อยู่ในศีลธรรมหรือว่าอยู่อะไรที่เขาสั่งสอนมา
ถอยอืม
อย่างนั้นเราคิดว่า เราทำได้อยู่แล้วแค่บุคลิกภาพมันเป็นเรื่องปกติที่คนเราต้องมีบุคลิกภาพที่ดีอันนี้คือการที่เขาให้เราทุกคนจำแล้วก็นำมาพัฒนาขึ้นไปอีกทั้งที่จริงๆแล้วเราว่ามันไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ถูกไหม แต่นี้ก็ถ้าสมมติน้องๆทุกคนเป็นไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามคนที่ไม่จำเป็นหน้าตาสวยแต่ถ้าคุณมีบุคลิกภาพที่ดีคุณเรียนคุณนู่นนี่ยังไงเราก็ทำรายได้ได้ตั้งเยอะนี่เราก็น่าจะแบบว่าลองเอาไปคิดกันสักนิดหนึ่งถูกป่ะ โอเคแล้วต้องขอขอบคุณน้องต้อมมากๆเลยแล้วก็ วันนี้นะคะเราก็ได้ทริคแล้วก็ได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างไปกับน้องๆวัยรุ่นของพวกเรากันหมดแล้วสำหรับช่วงหน้าค่ะเป็นช่วงสโมบุกมอค่ะน้องๆจะพาไปบุกมอไหนและอยู่ในหัวข้ออะไรเราไปพบกับพวกเขาในช่วงหน้ากันก่อนนะคะแต่ว่าวันนี้เราทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาล้วงตื้นความคิดนะคะของวัยรุ่นกันที่
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยอยากจะกลับไปเล่นอะไรคะ
อยากเล่นเบเบดเหมือนเดิมนะครับอยากเรียกสัตว์ในตำนานออกมา
ปัจจุบันเนี่ยมี item อะไรที่ทุกคนต้องมีวัยรุ่นต้องมีกันทั้งนั้น
เป๋าเงินพี่เป๋าเงิน